เอาละครับ ในช่องแรกนะครับ เราจะมาคุยกันในช่องแรกก่อนเลยนะครับ ช่องที่ 1 ก็คือเป็นช่องเรื่องของ Customer segment นะครับ ก็คือการจัดกลุ่มลูกค้า ช่องนี้สำคัญที่สุดนะครับ เท่าที่ผมเคยศึกษามานี่นะครับ เห็นว่าช่องนี้มันคือความสำคัญเลยแหละ ในการที่เราจะคิดอ่านทำเรื่องอะไรก็ตาม อันแรกเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราจะทำเพื่อใคร หรือใครคือลูกค้า อันนี้สำคัญมากนะครับคุณครูต้องจัดกิจกรรมนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะส่งเสริมให้นักเรียนได้มาพูดคุยกันว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ที่เราจะสร้างขึ้น สินค้าที่เราจะสร้างขึ้น หรือแม้กระทั่งบริการที่เราจะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันไปตอบโจทย์ มันไปแก้ปัญหากับลูกค้ากลุ่มใดมากที่สุดนะครับเขากำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่ แล้วเราไปช่วยเขาในเรื่องอะไรนะครับ ถ้าเป็นอาหารอาหารของเราเนี่ยไปทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นยังไงนะครับ มันแตกต่างจากอาหารอันเดิมยังไงทำไมเขาต้องเปลี่ยนใจมาซื้อกับเรา สิ่งเนี้ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าลูกค้าของเราคือใคร ถ้าเราไม่เข้าใจลูกค้าของเรา เราก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับเขาได้ หรือไม่สามารถที่จะสร้างอะไรบางอย่างไปตอบโจทย์ของเขาได้ สุดท้ายก็คือเราไม่ได้ให้บริการ เราไม่ได้ขายสินค้าเราขายไม่ได้ ผลิตภัณฑ์เราไม่เป็นที่สนใจ อันนี้คือจุดจบมันจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราทำตรงนี้ดีนะครับ ถ้าเราทำตรงนี้ดี ถูกต้องเหมาะสมแล้วนะครับ มันจะทำให้เกิดความแตกต่างเลยนะครับ แม้ว่ามันจะเป็น product พื้นๆผลิตภัณฑ์พื้นๆก็จริง แต่ถ้าเราวิเคราะห์แล้วว่านะครับ มันไปแก้ปัญหาให้กับใครบางคน ให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะทำให้สินค้าของเราถูกยกระดับขึ้น เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ข้อแรกนี้สำคัญมาก ช่องแรกจึงผมคิดว่าจึงเป็นหัวใจสำคัญเลย ในการที่จะพูดคุยกันในหัวข้อต่อๆไปนะครับ อันนี้คือ Customer segment ครับ การจัดกลุ่มลูกค้า เข้าใจลูกค้า ลูกค้าคือใคร ใครคือลูกค้า ใครคือผู้รับบริการ ใครคือผู้บริโภค ใครคือผู้ที่จะซื้อสินค้าของเราสำคัญมาก พูดคุยกับนักเรียน แล้วคุณครูจะประสบความสำเร็จครับ